เขามาตกปลาแล้วก็ย่างปลากินด้วยครับช่วงยามกลางคืน ข้างบนก็จะเป็นไอ้ ตลาดสดนะครับ แล้วก็ที่ว่าการอำเภอ บ่มีอย่างไรนะครับถ่ายวิวบรรยากาศนะครับของอำเภอราษีไศล นี่คือบรรยากาศยามเย็นที่อำเภอราษีไศลนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับของวันที่ 1 มีนา 2568 นี่ก็จะเป็นโรงเรียนมัธยมอำเภอราษีไศลนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะไปอำเภอมหาชนะชัยนะครับ จังหวัดยโสธร คำเพิ่นแก้วนะครับยโสธร ไปได้หมด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายออนทัวร์ไทยแลนด์นะครับ วันนี้ผมจะพาชมบรรยากาศอำเภอราษีไศลและประวัติความเป็นมาของอำเภอราษีไศลนะครับ อำเภอราษีไศลเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษนะครับที่มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนาน ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ การก่อตั้งเมืองอำเภอราษีไศล ในอดีตพื้นที่อำเภอราษีไศลเป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำมูล มีประชากรที่อาศัยอยู่เป็นชาวพื้นเมืองและชาวลาวที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานนะครับ ในสมัยรัชกาลที่ 5 พุทธศักราช 2411 ถึง 2453 ก็ได้มีการปรับปรุงการปกครองหัวเมืองต่างๆ เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยยิ่งขึ้นนะครับ การจัดตั้งเมืองราษีไศลในปีพุทธศักราช 2421 ถึง 2424 ในปีพุทธศักราช 2421 พระยาวิเศษภักดีบุญจันทร์ เจ้าเมืองจังหวัดศรีสะเกษในขณะนั้น ได้ก่อตั้งกองนอกฝ่ายเหนือขึ้น เพื่อดูแลพื้นที่ในบริเวณนี้โดยเฉพาะ ก็ได้มีการแต่งตั้งท้าวจันทร์ศรีบุตรหลวงอภัยเป็นพระผลราชวงศาหรือนายกอง มีหน้าที่รวบรวมประชากรและจัดระเบียบพื้นที่เพื่อเตรียมยกฐานะเป็นเมือง ได้ตั้งศูนย์กลางการปกครองที่บ้านโนนหินกอง เป็นจุดรวมพลของประชากรและเป็นศูนย์กลางการค้า ในปีพุทธศักราช 2424 พระพรหมภักดี ซึ่งเป็นเจ้าเมืองศรีสะเกษคนใหม่ ได้นำเสนอให้ตั้งเมืองใหม่ในบริเวณนี้ ได้รับพระราชทานอนุญาตให้จัดตั้งขึ้น ในชื่อเมืองราษีไศลขึ้นตรงต่อเมืองศรีสะเกษนะครับ การเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาของเมืองราษีไศล ในปีพุทธศักราช 2438 เมืองราษีไศลถูกย้ายมาตั้งที่บ้านท่าโพ ตำบลเมืองคง ปัจจุบันก็เป็นที่ตั้งของอำเภอราษีไศลนะครับ เมืองราษีไศลได้รับการปรับฐานะเป็นอำเภอราษีไศลโดยขึ้นกับจังหวัดศรีสะเกษ พุทธศักราช 2456 ทางราชการได้เปลี่ยนชื่ออำเภอราษีไศลจากอำเภอราษีไศลเป็นอำเภอคง โดยใช้ชื่อตำบลเมืองคงที่เป็นที่ตั้งของอำเภอเป็นชื่อใหม่ครับ ในปีพุทธศักราช 2482 รัฐบาลในสมัยนั้นได้มีนโยบายให้ฟื้นฟูชื่อเมืองเก่าเพื่อรักษาอัตลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ อำเภอคงจึงได้รับการเปลี่ยนแปลงชื่อกลับเป็นอำเภอราษีไศลตามชื่อเดิมครับ ที่มาของชื่อราษีไศล ชื่อราษีไศลน่าจะมาจากการรวมคำว่า ราศีหมายถึงฤาษีหรือผู้ทรงศีล ไสลหมายถึงหินหรือภูเขา ก็จะสื่อความหมายถึงดินแดนของฤาษีที่อยู่บนภูเขาหินซึ่งสอดคล้องกับทางลักษณะภูมิศาสตร์ของพื้นที่นะครับ โครงสร้างและการปกครองในปัจจุบันอำเภอราษีไศลแบ่งออกเป็น 13 ตำบล 190 หมู่บ้าน เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของจังหวัดศรีสะเกษ โดยเฉพาะทางด้านการเกษตรและวิถีชีวิตชุมชนริมฝั่งแม่น้ำมูล อำเภอราษีไศลจึงเป็นอำเภอที่มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนาน และมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ฟังประวัติความเป็นมาของอำเภอราษีไศลแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ รับชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นช่วงคนมาจับจ่ายซื้อสินค้านะครับ เอาไว้ถ้าไป ทำมาหากินนะครับ เอาไว้ไปเฮ็ดกับข้าวยามแลงของเขานะครับ บรรยากาศ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ คนบ่ค่อยหลายนะครับมื้อนี้ ปกตินี่คนสิหลายกว่านี้นะครับ เซเว่นก็มีนะครับ เซเว่นนี่สิมีอยู่3หม่องนะครับปตท.แล้วก็ โอ้4หม่องนะครับเซเว่น4หม่อง4หม่อง หลายอยู่นะครับ เป็นบรรยากาศริมมูลนะครับนิดหน่อยนะครับ บรรยากาศริมมูล ทางนี้ก็ไปตลาดสดได้นะครับ เลี้ยวขวาไปนี่ก็จะไป หลังที่ว่าการอำเภอนะครับ โอ้เขาเจ้ามาตกปลาครับ โอ้พี่น้องกันมาตกปลาเลย ยามแลงเที่ยวริมมูล โอ้ย นี่ครับ โอ้ เขามาตกปลาแล้วก็ย่างปลากินเลยครับช่วงยามกลางคืน ข้างบนก็จะเป็นไอ้ ตลาดสดนะครับแล้วก็ที่ว่าการอำเภอ โอเคครับจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บ่มีอย่างหลายนะครับถ่ายวิวบรรยากาศนะครับของอำเภอราษีไศลของบ้านเฮานะครับเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ